ฮัลโหลเจ็ดเปิดไซให้หน่อยเจ็ดเจ็ดเปิดไซให้หน่อยฮัลโหล Omen Smoke Heaven สามสองหนึ่ง ไอ้ซ่า มามี่มามี่มามี่ มามี่ขอเบิกกันหน่อยจะซื้อคอมใหม่
ทำไมไม่ไปหางานอะไรที่นั่งอยู่เฉยๆแล้วได้เงินบ้างล่ะหึ
อืม นั่งอยู่เฉยๆแล้วได้เงิน อืม อ่าคิดออกแล้วคิดออกแล้ว <laughs> ขอขยะกินหน่อยครับขอเงินหน่อยสิบยี่สิบบาทผมก็เอาพี่กลับมาก่อน โอ้ยพี่เลอะหน้าผม
ไม่ใช่แบบนี้สิลูก แม่มีวิธีหาเงินโดยใช้ Easy Donate
Donate ง่ายได้เงินไวต้อง Easy Donate ไม่มีหักค่าธรรมเนียมหน้าเว็บสวย widget น่ารักปรับได้ตามใจต้อง Easy Donate เชื่อมบัญชีไวสาย Steam ต้องมีครบจบในที่เดียวสมัครเลยที่นี่ Easy Donate